แล้วก็ไปร่วมวงชำแหละเนื้อวัวในงานบุญผ้าป่าแจกจากกันในหมู่บ้านที่มุกดาหารครับท่านผู้ชม และปรากฏในเวลาต่อมาเสียชีวิตด้วยโรคแอนแทรก ที่มุกดาหาร อายุ ห้าสิบสาม ปี มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน เริ่มมีตุ่มแผลขึ้นบริเวณมือข้างขวา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ด้วยอาการที่แผลที่มือเนี่ยมันเริ่มมีสีดำชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ข้างขวาเนี่ยโต มีอาการหน้ามืด แล้วก็ชักเกร็ง
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ท่านผู้ชม สาธารณสุขได้ส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ตรวจสอบการแพร่ระบาดของโรคแอนแทรกที่ว่านี้ หลังจากอย่างที่บอก มันมีกรณีที่กินเนื้อวัวชำแหละในงานบุญผ้าป่าในหมู่บ้านและมีคนเสียชีวิตอายุ ห้าสิบสาม ปี โดยที่ ก็มีการเฝ้าระวังคนกินเนื้อดิบ